ฮัลโหลโยเยสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกระผมนายหมีเจ้าสำนักหมีหื่นหมื่นลี้คนดีคนเดิมครับผม พบกับผมวันนี้เช่นเคยอีกแล้วนะครับแน่นอนว่าวันนี้จะขอเล่าหนังและสปอยหนัง av กันอีกครั้งนะครับจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยครับผมโอ้เย่ หนังเรื่องนี้ผลิตโดย COSMOSPICTURES ภายใต้การควบคุมของค่าย Soft On Demand ฉากแรกเริ่มต้นด้วยบรรยากาศหน้าสถานีที่มีผู้คนพลุกพล่าน โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นแนวการติดตามไปถ่ายทำให้เหมือนอยู่ในชีวิตประจำวัน โดยนักแสดงนำเรื่องนี้คืออาเจ Eimi Fukada สุดฮอตคนนี้นี่เองครับ ซึ่งหลังจากยืนยันเป้าหมายได้แล้วทีมงานถ่ายทำก็ได้เข้าไปคุยกับเธอโดยติต่างทำเป็นว่าเข้ามาชวนคุยโดยบังเอิญเหมือนไม่รู้จักกัน จากนั้นก็คุยกันสัพเพเหระเรื่อยเปื่อย ถามนู่นนี่นั่นเล็กน้อย จริงๆหนังแนวนี้ผมก็ว่ามันเข้าท่าเหมือนกันนะ ให้อารมณ์ดูเรียวๆสมจริง อารมณ์แบบว่ามีเอเย่นทาบทามเข้าวงการ ยังไงอย่างนั้นเลย หลังจากคุยกันไปกันมาสักพัก ทางฝ่ายเอมิและทางฝ่ายทีมงานตกลงปิดดีลก่อนที่จะพากันเดินออกมา พูดคุยกันอีกนิดหน่อย ตามทางสัญจรหน้าสถานี ให้ได้เห็นภาพบรรยากาศคึกครื้น คนสัญจรไปมา ก่อนที่จะเดินขึ้นไปบนรถตู้ ของทีมงานที่เตรียมไว้ และเดินทางไปถ่ายทำกันในสถานที่อื่นต่อไป และแล้วในที่สุดทั้งทีมงานทั้งเอมิก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ถ่ายทำแห่งแรก หลังจากที่ทุกคนลงรถไปปรากฏว่าสถานที่ถ่ายทำแห่งนี้เป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง การถ่ายทำค่อนข้างดูสมจริงพอสมควร เพราะจากที่ดูๆแล้วอพาร์ตเมนต์หรือหอพักแห่งนี้น่าจะเป็นห้องพักที่เปิดให้เช่ากันอย่างจริงๆจังๆ โดยไม่มีการเซตฉากใดๆทั้งสิ้น และแล้วทุกคนก็มาอยู่ที่ห้องพักห้องหนึ่งก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งเปิดประตูออกมาต้อนรับ ท่าทางคนที่เปิดออกมาต้อนรับก็ยังดูงงๆอยู่ถือว่าแสดงได้เข้าถึงบทบาทดีทีเดียว ชายหนุ่มได้เชิญเอมิและทีมงานเข้ามาสำรวจดูในห้องพักของเขา และดูท่าทางจะเป็นห้องพักที่ได้ใช้งานจริงๆไม่ได้จัดฉากขึ้นมาซะด้วย สภาพห้องนี้ดูยังไงก็เป็นห้องของชายฉกรรจ์ที่อยู่คนเดียวอย่างแท้จริง ท่าทางทีมงานจะเล่นเอาให้สมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะเนี่ย เอมิก็เหมือนจะสนใจสภาพห้องด้วยหลังจากนั้นทั้งเอมิทั้งนักแสดงและทีมงานก็เริ่มต้นถ่ายทำอย่างเป็นทางการภายในห้องพักแห่งนี้ โดยทางทีมงานถ่ายทำทำทีเป็นว่าซักถามเรื่องราวต่างๆและสอบถามถึงความรู้สึกของนักแสดงชายว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่อยู่ๆมีสาวสวยเข้ามาในห้องแบบนี้ ซึ่งหลังจากถามได้ไปสักครู่ทั้งสองคนก็เข้าสู่เรื่องหลักโดยการเริ่มค่อยๆทำเรื่องอย่างว่ากัน
A few moments later.
หลังจากผ่านฉากอย่างว่าฉากแรกมาก็เริ่มต้นกันใหม่ที่ร้านอาหารนั่งดริ้งแห่งหนึ่ง โดยที่เอมิก็ทำตัวให้เข้ากับบรรยากาศด้วยการสั่งของกินมานั่งกินกับนักแสดงประกอบมาซะเลย ก่อนที่เธอจะกวักมือเรียกนักแสดงอีกคนมานั่งด้วยกัน ซึ่งก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อย ก่อนที่เอมิจะทำการก้มลงไปม้วนให้นักแสดงชายกลางร้านอาหารกันเลยทีเดียว ซีนนี้ให้อารมณ์ประมาณว่า แอบถ่ายเอาท์ดอร์กันในที่สาธารณะ ซึ่งก็ดูตื่นเต้นดี กับการที่แอบทำอะไรสัปดนกันในที่ที่คนเยอะๆ
A few moments later.
หลังจากออกมาจากร้านอาหารแล้ว เอมิก็ดูเหมือนมีอาการเมาๆ แถมในมือก็ยังมีขวดเบียร์หนึ่งขวด ที่ถือเดินไปดื่มไปหน้าตาเฉย อันนี้ไม่รู้ว่าเมาจริงหรือแสดง ถ้าเป็นการแสดงละก็เอมิถือว่าแสดงเหมือนคนเมาจริงๆมากเลย ทั้งเดินเป๊เซไปเซมาและตาเยิ้มขนาดนั้น ก่อนที่จะเข้ามาในห้องของโรงแรมและพบทีมงานที่ดักรออยู่แล้ว ทีมงานก็ยังเป็นทีมงานชายล้วนๆ แถมมีกัน สามสี่ คนอีกต่างหาก ต้องบอกก็รู้ว่าต่อไปมีแก๊งแบงแน่นอน หลังจากเซไปเซมากันสักพัก เอมิก็ดูเหมือนจะตั้งสติได้ ซึ่งตอนนี้เหมือนผมเชื่อแล้วแหละว่าเธอจะเมาจริงๆ การที่นักแสดงเมาจริงๆแล้วเข้าฉากในหนัง av เนี่ยถือว่าไม่ค่อยมี ซึ่งสำหรับผมแล้วนี่น่าจะเป็นเรื่องแรกที่ผมเห็นนักแสดงเมาจริงๆเข้าฉาก แน่แถมยังมีกระดกโชว์อีกรอบหนึ่ง ไอ้แบบนี้ดูท่าจะไม่ใช่การแสดงแง้มๆหลังจากเอมิกระดกโชว์กล้องไปรอบหนึ่งเธอก็พร้อมที่จะทำงานต่อโดยการรบรากับบรรดานักแสดงชายที่อยู่รอบๆเธอ และหลังจากดูแล้วผมบอกได้เลยว่าฉากอย่างว่าในซีนนี้โคตรเด็ด รหัสหนังเรื่องนี้คือ เอช เอ ดับเบิลยู เอ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นำแสดงโดย Eimi Fukada ถ้าชอบ content ของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ